พระธรรมสองพงศาวดารบทที่หนึ่ง โซโลมอนโอรสของดาวิดทรงสถาปนาราชบัลลังก์ให้มั่นคงเป็นปึกแผ่น เนื่องจากพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์สถิตกับพระองค์ และทำให้พระองค์ยิ่งใหญ่กว่าผู้ใด โซโลมอนตรัสแก่อิสราเอลทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพนายกอง ตุลาการ ผู้นำในอิสราเอล หรือหัวหน้าตระกูลต่างๆแล้วโซโลมอนกับชุมนุมประชากรทั้งหมด ขึ้นไปยังสถานบูชาบนที่สูงในกิเบโอน เพราะเต็นท์นัดพบขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ ได้สร้างขึ้นในถิ่นกันดารนั้นอยู่ที่นั่น ดาวิด ได้อัญเชิญหีบพันธสัญญาของพระเจ้า จากเมืองคิริยาตเยอาริม มายังสถานที่ซึ่งดาวิดเตรียมไว้ เพราะทรงตั้งเต็นท์สำหรับหีบนั้นในกรุงเยรูซาเล็ม ส่วนแท่นทองสำริด ซึ่งเบซาเลล บุตรอูรีผู้เป็นบุตรของเฮอได้สร้างขึ้นอยู่ในกิเบโอน ตรงหน้าพระพลาขององค์พระผู้เป็นเจ้า โซโลมอนและชุมนุมประชากร จึงมาทูลถามพระองค์ที่นั่น โซโลมอนขึ้นไปยังแท่นทองสำริดต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าในเต็นท์นัดพบ และถวายสัตว์หนึ่งพันตัวเป็นเครื่องเผาบูชา คืนนั้น พระเจ้าทรงปรากฏแก่โซโลมอนและตรัสกับเขาว่า จงขอสิ่งที่เจ้าต้องการเถิด แล้วเราจะให้เจ้า โซโลมอนกราบทูลพระเจ้าว่า พระองค์ได้ทรงสำแดงพระกรุณาอย่างยิ่งต่อดาวิดราชบิดาของข้าพระองค์ และทรงตั้งข้าพระองค์เป็นกษัตริย์แทน บัดนี้ ข้าแต่พระเจ้าพระยาเวห์ ขอทรงยืนยันคำมั่นสัญญาที่ทรงให้ไว้กับดาวิดราชบิดาของข้าพระองค์ เพราะทรงตั้งข้าพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์เหนือชนชาติซึ่งมีจำนวนมากมายเหมือนฝุ่นธุลี ขอโปรดประทานสติปัญญา และความรอบรู้เพื่อข้าพระองค์จะได้นำชนชาตินี้ เพราะใครเล่า จะสามารถปกครองชนชาติอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นี้ได้ พระเจ้าตรัสกับโซโลมอนว่า ในเมื่อเจ้ามีใจปรารถนาเช่นนี้ และเจ้า ไม่ได้ขอความมั่งคั่ง ทรัพย์สมบัติหรือเกียรติ ไม่ได้ขอเอาชีวิตศัตรู และไม่ได้ขออายุยืนยาว แต่ขอสติปัญญาและความรอบรู้เพื่อที่จะปกครองประชากรของเรา ซึ่งเราได้ตั้งเจ้าให้เป็นกษัตริย์เหนือพวกเขา ฉะนั้น เราจะให้สติปัญญาและความรอบรู้ที่เจ้าขอไว้ แล้วเราจะให้ทรัพย์สมบัติ ความมั่งคั่ง และเกียรติแก่เจ้าอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และจะไม่มีกษัตริย์องค์ใดเสมอเหมือนเจ้า โซโลมอน จึงเสด็จจากสถานบูชาบนที่สูงในกิเบโอน จากหน้าเต็นท์นัดพบ ไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และทรงปกครองเหนืออิสราเอล โซโลมอน ทรงสะสมรถม้าศึกและม้า พระองค์ทรงมีรถม้าศึก หนึ่งพันสี่ร้อย คัน และม้า หนึ่งหมื่นสองพัน ตัว ซึ่งพระองค์ทรงเก็บบางส่วนไว้ที่หัวเมือง ซึ่งใช้เก็บรถม้าศึก และบางส่วนอยู่กับพระองค์ที่กรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงทำให้เงินและทองในกรุงเยรูซาเล็ม มีมากมายเหมือนก้อนหิน และมีไม้สนสีดาดาษดื่นเหมือนต้นมะเดื่อแถบเชิงเขา ม้าของโซโลมอนนั้นนำเข้าจากอียิปต์ และจากคูเอ คือพ่อค้าหลวงซื้อมาจากคูเอ รถม้าศึกแต่ละคันที่นำเข้าจากอียิปต์ มีราคาเท่ากับเงินหนักหกร้อยเชเขล ม้าราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเชเขล พวกเขายังส่งออกไปขายต่อให้กษัตริย์ทั้งปวงของชาวฮิตไทและของชาวอารัมด้วย พระธรรมสองพงศาวดารบทที่สอง โซโลมอน บัญชาให้ลงมือสร้างพระวิหารเพื่อพระนามของพระยาเวห์ และพระราชวังของโซโลมอนเอง ทรงเกณฑ์คนมาแบกหาม เจ็ดหมื่น คน มาเป็นช่างสกัดหินในภูเขา แปดหมื่น คน และเป็นผู้คุมงาน สามพันหกร้อย คน โซโลมอน ส่งสารไปทูลกษัตริย์ฮีรามแห่งเมืองไทระว่า โปรดส่งซุงไม้สนซีดามาให้ข้าพเจ้า เหมือนที่ท่าน เคยส่งมาให้ดาวิดราชบิดาของข้าพเจ้าสำหรับสร้างวัง บัดนี้ ข้าพเจ้ากำลังจะสร้างพระวิหารขึ้น เพื่อพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้า และถวายแด่พระองค์ เพื่อเผาเครื่องหอมและถวายขนมปังเบื้องพระพักตร์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อถวายเครื่องเผาบูชาทุกเช้าเย็น และในวันสะบาโต วันขึ้นหนึ่งค่ำ และเทศกาลตามกำหนดอื่นๆแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเรา นี่เป็นข้อปฏิบัติถาวรสืบไปสำหรับอิสราเอล พระวิหารที่ข้าพเจ้าจะสร้างขึ้นนี้ยิ่งใหญ่ เพราะพระเจ้าของเราทรงยิ่งใหญ่เหนือกว่าพระอื่นใดทั้งหมด แต่ใครเล่า สามารถสร้างที่ประทับสำหรับพระองค์ แม้ฟ้าสวรรค์สูงสุดก็ยังไม่อาจรองรับพระองค์ได้ แล้วข้าพเจ้าเป็นใครที่จะสร้างพระวิหารเพื่อพระองค์ ได้แต่สร้างสถานที่เผาเครื่องบูชาต่อหน้าพระองค์ ฉะนั้นโปรดส่งช่างฝีมือมาให้ข้าพเจ้า ซึ่งเชี่ยวชาญงานช่างทองเงินทองสำริด เหล็ก และงานย้อมและทอผ้าด้วยด้ายสีม่วงสีแดงกับสีน้ำเงิน และเชี่ยวชาญงานสลัก เพื่อทำงานร่วมกับช่างฝีมือผู้ชำนาญของข้าพเจ้าในยูดาห์และในกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งดาวิดราชบิดาของข้าพเจ้าเตรียมไว้ ทั้งขอให้ท่านส่งซุงไม้สนซีดา ไม้สนอื่นๆและไม้ประดู่จากเลบานอนมาด้วย เพราะข้าพเจ้าทราบว่าคนของท่านเชี่ยวชาญในการตัดไม้ที่นั่น คนของข้าพเจ้าจะทำงานร่วมกับคนของท่าน เพื่อจะได้ซุงจำนวนมาก เพราะพระวิหารซึ่งข้าพเจ้าจะสร้างขึ้นนั้น จะต้องโอ่อ่าและงามตระการ สำหรับคนงานเลื่อยไม้ซุงของท่าน ข้าพเจ้าจะให้ข้าวสาลีตำแล้วประมาณ สี่พันสี่ร้อย กิโลลิตร ข้าวบาเลประมาณ สี่พันสี่ร้อย กิโลลิตร เหล้าองุ่นประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลลิตร และน้ำมันมะกอกประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลลิตร กษัตริย์ฮิรามแห่งเมืองไทระส่งสารตอบโซโลมอนว่า เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักประชากรของพระองค์ จึงทรงตั้งท่านให้เป็นกษัตริย์ของพวกเขา แล้วตรัสอีกว่า ขอถวายสรรเสริญแด่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ทรงโปรดประทานโอรสที่มีสติปัญญา มีไหวพริบปฏิภาณ และความฉลาดหลักแหลมแก่กษัตริย์ดาวิด เพื่อสร้างพระวิหารถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และวังที่ประทับ ข้าพเจ้าได้ส่งช่างฝีมือเอกมาให้ท่านคือ ฮูรามอาบี มารดาของเขาเป็นคนเผ่าดาน ส่วนบิดามาจากไทระ เขาได้รับการฝึกฝนให้เป็นช่างทองเงินทองสำริดและเหล็ก ทำงานหินงานไม้ งานย้อมและทอผ้าด้วยด้ายสีม่วง น้ำเงินและแดง กับผ้าลินินเนื้อดี ทั้งเชี่ยวชาญในการแกะสลัก และทำตามแบบที่กำหนด เขาจะทำงานร่วมกับช่างฝีมือของท่าน และบรรดาคนที่ดาวิดราชบิดาของท่านจัดไว้ ขอให้ท่านส่งข้าวสาลี ข้าวบาเล เหล้าองุ่นและน้ำมันมะกอกมาตามที่ได้สัญญาไว้ และพวกข้าพเจ้า จะตัดไม้ซุงจากเลบานอนเท่าที่ท่านต้องการ ผูกเป็นแพล่องมาทางทะเลถึงเมืองยัฟฟา แล้วท่าน สามารถขนจากที่นั่นไปกรุงเยรูซาเล็มได้ โซโลมอน ทรงทำสำมะโนประชากรคนต่างด้าวทั้งหมดในอิสราเอล ตามที่ดาวิดราชบิดาทรงเคยทำ พบว่ามีอยู่ หนึ่งแส นห้าหมื่นสามพันหกร้อย คน ทรงกำหนดให้แบกหาม เจ็ดหมื่น คน ทำหน้าที่สกัดหินในภูเขา แปดหมื่น คน และเป็นหัวหน้าคนงาน สามพันหกร้อย คน พระธรรมสองพงศาวดารบทที่สาม จากนั้นโซโลมอนทรงเริ่มสร้างพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า บนภูเขาโมริยาในกรุงเยรูซาเล็ม ที่ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรากฏแก่ดาวิดราชบิดาของโซโลมอน เดิมเป็นลานนวดข้าวของอาราวนา ชาวเยบุสที่ดาวิดทรงเตรียมไว้ พระองค์ทรงเริ่มการก่อสร้างในวันที่สองเดือนที่สองของปีที่สี่ในรัชกาลของพระองค์ ฐานรากของพระวิหารของพระเจ้าที่โซโลมอนได้วางนั้น ยาวหกสิบศอก กว้างยี่สิบศอก โดยใช้หน่วยศอกตามมาตรฐานเดิม มุกที่ด้านหน้าของพระวิหารยาวยี่สิบศอก ตลอดความกว้างของพระวิหาร และสูงยี่สิบศอก พระองค์ทรงบุภายในด้วยทองคำบริสุทธิ์ ห้องโถงกรุด้วยไม้สนบุด้วยทองคำบริสุทธิ์ ตกแต่งด้วยลวดลายต้นอินทผลัมและโซ่ พระองค์ทรงตกแต่งพระวิหารด้วยอัญมณีล้ำค่า และทองคำที่ทรงใช้นั้น มาจากเมืองพารวายิม คาน เพดาน วงกบประตู ผนังและประตูพระวิหารล้วนบุด้วยทองคำ และที่ผนังสลักลวดลายเครูบ ส่วนที่เป็นอภิสุทธิสถาน ความกว้างได้ขนาดกับความกว้างของพระวิหารคือยี่สิบศอก ภายในบุด้วยทองคำเนื้อดีหนักประมาณยี่สิบเอ็ดตัน หมุดทองคำมีน้ำหนักประมาณหกร้อยกรัม ส่วนต่างๆของชั้นบนก็บุทองคำเช่นกัน ในอภิสุทธิสถาน พระองค์ทรงสร้างเครูบจำลองสองตนหุ้มด้วยทองคำ ช่วงกว้างทั้งหมดของปีกเครูบทั้งสองตนรวมยี่สิบศอก ปีกข้างหนึ่งของเครูบตัวแรกยาวห้าศอก จรดกับด้านหนึ่งของผนังห้อง ปีกอีกข้างหนึ่งซึ่งยาวห้าศอกเช่นกัน จรดกับปีกของเครูบอีกตนหนึ่ง ในทำนองเดียวกัน ปีกข้างหนึ่งของเครูบตนที่สองยาวห้าศอกจรดกับผนังอีกด้านหนึ่ง และปีกอีกข้างหนึ่งซึ่งยาวห้าศอกเช่นกันจรดกับปีกของเครูบตนแรก ปีกของเครูบเหล่านี้กางออกยาวยี่สิบศอก ทั้งสองตน ยืนหันหน้าไปทางห้องโถง มีม่านทำด้วยผ้าลินินเนื้อดี ปักลวดลายเครูบ ด้วยด้ายสีน้ำเงิน ม่วง และแดง ที่ด้านหน้าของพระวิหารมีเสาหารสองต้น สูงสามสิบห้าศอก มีหัวเสาขนาดห้าศอก โซโลมอนทรงให้ทำโซ่ระย้าทองคำติดไว้บนหัวเสา และมีทับทิมหนึ่งร้อยผลห้อยติดกับตะข่าย พระองค์ตั้งเสาไว้ด้านหน้าของพระวิหาร เสาทางใต้ชื่อยาคีน ส่วนเสาทางเหนือชื่อโบอาส
พระธรรมยอห์นบทที่สิบ เราบอกความจริงแก่ท่านว่า คนที่ไม่ได้เข้าคอกแกะทางประตู แต่ปีนเข้าทางอื่นนั้นก็เป็นขโมยและเป็นโจร ส่วนคนที่เข้าทางประตูคือคนเลี้ยงแกะ ยามเปิดประตูให้คนนั้น และแกะฟังเสียงของเขา เขาเรียกแกะของเขาตามชื่อของมัน และนำฝูงแกะออกไป เมื่อเขานำแกะทั้งหมดของเขาออกมาแล้ว เขาก็เดินนำหน้า และแกะของเขาตามเขาไป เพราะรู้จักเสียงของเขา แต่แกะจะไม่มีวันตามคนแปลกหน้า อันที่จริง พวกมันจะวิ่งหนีเขา เพราะพวกมันไม่รู้จักเสียงของคนแปลกหน้า พระเยซูทรงใช้โวหารเปรียบเทียบนี้ แต่เขาทั้งหลายไม่เข้าใจว่าพระองค์ทรงบอกอะไร ฉะนั้น พระเยซูจึงตรัสอีกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เราเป็นประตูสำหรับแกะ คนทั้งปวงที่มาก่อนหน้าเราเป็นขโมยและโจร แต่แกะไม่ฟังพวกเขา เราเป็นประตูนั้น ผู้ใดเข้ามาทางเราจะรอด เขาจะเข้าออกและพบทุ่งหญ้า ขโมยนั้นมาเพียงเพื่อลัก ฆ่าและทำลาย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะมีชีวิต และมีชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ เราเป็นคนเลี้ยงแกะที่ดี คนเลี้ยงที่ดีนั้นยอมพลีชีวิตเพื่อฝูงแกะ คนรับจ้างไม่ใช่คนเลี้ยงซึ่งเป็นเจ้าของแกะ ดังนั้นเมื่อเห็นสุนัขป่ามา เขาก็ละทิ้งฝูงแกะและหนีไป แล้วสุนัขป่าก็เข้าทำร้ายฝูงแกะและทำให้แตกกระจัดกระจายไป คนนั้นหนีเพราะเขาเป็นคนรับจ้างและไม่ได้ห่วงแกะเลย เราเป็นคนเลี้ยงที่ดี เรารู้จักแกะของเรา และแกะของเรารู้จักเรา เช่นเดียวกับที่พระบิดาทรงรู้จักเรา และเรารู้จักพระบิดา และเราพลีชีวิตของเราเพื่อแกะนั้น เรามีแกะอื่นซึ่งไม่ใช่ของคอกนี้ เราต้องพามาด้วย แกะเหล่านั้นจะฟังเสียงของเราเช่นกัน และจะรวมกันเป็นฝูงเดียว มีคนเลี้ยงคนเดียว เหตุที่พระบิดาของเราทรงรักเรา ก็เพราะเราพลีชีวิตของเราเพียงเพื่อจะรับชีวิตนั้นคืนมาอีก ไม่มีใครชิงชีวิตไปจากเรา แต่เราพลีชีวิตโดยสมัครใจ เรามีสิทธิ์ที่จะสละชีวิต และมีสิทธิ์ที่จะรับชีวิตคืนมาอีก เราได้รับคำบัญชานี้จากพระบิดาของเรา พระดำรัสเหล่านี้ทำให้พวกยิวแตกแยกกันอีกครั้ง หลายคนพูดว่าเขาถูกผีสิงและคลุ้มคลั่งไปฟังเขาทำไม แต่คนอื่นๆพูดว่า นี่ไม่ใช่คำพูดของคนที่ถูกผีสิง ผีจะทำให้คนตาบอดมองเห็นได้หรือ